สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาซ่อม figure กันอีกนะครับ โดย figure วันนี้ที่ผมจะเลือกมานั้นก็คือ ตัวเดิมนะครับคุณมิกินะฮะจาก Idol Master นะครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำไอ้นี่ไปแล้วเนาะ ทำไมโครโฟนไปแล้ว แต่คราวนี้เราจะมา ขัดสีชีวันคุณมิกิกันนะครับทำไมผมต้องทำการซ่อม สำหรับในกล้องเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเห็นชัดหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าดูใกล้ๆจริงๆ จะเห็นว่า ชุดมันเหลืองอะเนาะ ชุดมันอะค่อนข้างจะเหลืองทีเดียวเมื่อเทียบกับอันอื่นนะครับ มันเหลืองขนาดไหน เดี๋ยวผมเอาอีกตัวหนึ่งมานะขอต้อนรับคุณจิฮายะครับโชว์นะ ตัวนี้ผมเพิ่งแกะกล่องเลย อันนี้คือเป็นมือหนึ่งแกะกล่องออกมานะครับ แล้วก็คุณภาพของมันเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไร้ที่ติ มือหนึ่งอะเนาะก็อย่างนั้นแหละ แต่สำหรับตัวมิกิเนี่ยผมซื้อมือสองมาแล้วคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่า ไอ้ตัวเนื้อสีอะเห็นไหม มันไม่เท่ากัน ผมไม่แน่ใจในกล้องเห็นชัดไหมนะ แต่ว่าตัวที่เป็น มิกิเนี่ยตัวทางเนี้ย สีเสื้อจะเหลืองกว่าเดิมหน่อยครับ ซึ่งเป็นปกติกับ figure ที่ถูกเก็บไว้เป็นเวลานาน อย่างเช่น เดิมมันสีเดียวกัน แต่ตอนนี้มันเหลืองกว่านะครับ สิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณมิกิเหมือนกันเนาะ แล้วเราจะแก้มันยังไง วิธีการที่ผมจะเลือกใช้นั้นก็คือทำการฟอกขาวโดยอบ สารเคมีที่ชื่อว่า Hydrogen peroxide ครับ Hydrogen peroxide หรือ H2O2 นะฮะ เป็นตัวที่ใช้แก้คราบเหลืองได้ดี แล้วผมได้ไอตัวเนี้ยมานะฮะ จากร้านทำผม วิธีการใช้ง่ายมากคือทำการชโลมผิวลงไปเลยนะครับ แล้วจัดการทิ้งตากแดดไว้ ให้รังสี UV มันทำปฏิกิริยากับ Hydrogen peroxide แล้วมันก็จะ มีความขาวเพิ่มขึ้นมา ไม่ได้ขาวเพิ่มขึ้น 100% หรอก แต่ว่ามันพอใช้ได้เพราะนั้นเดี๋ยวเพื่อความเป๊ะเนาะ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปไว้ก่อน เนี่ยเทียบกัน2ตัวแบบนี้ นะฮะ แล้วก็ นะเรามาทำกันดีกว่า วิธีการนะครับก็ง่ายมาก ผมจะเอาทุกอย่างที่ไม่เกี่ยวข้องกับมิกิไว้ เนี่ยอันนี้ผมให้เขาถือไมโครโฟนสำรองไว้อีกอันหนึ่ง <laughs> นะ และจากนั้น หาถุงพลาสติกใสๆมาอันหนึ่ง นะฮะ ใสๆเลยนะ ซึ่งน่าจะใส่พอดีตัวนะครับ แล้วก็ทำการ โรย Hydrogen peroxide ชโลมผิวไปเลย นะไม่ต้องห่วงมันเป็นน้ำยาหมักผม เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ทำอันตรายอะไรกับมือขนาดนั้น แต่ถ้าที่ดีกลิ่นมันอาจจะไม่พึงประสงค์สักเท่าไหร่ นะ ก็ลาดลงไปอย่างนี้เลย ลาดลาดแล้ว นะครับ ฮะ เป็นอย่างนี้ แล้วก็ทำการทานะฮะ ให้มันชุ่ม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 แบบนี้ เอาให้หมด ให้หมด เอาให้ครบ ให้ครบ ต้องช่วยทามันนิดนึงนะครับ จุดประสงค์หลักของมันอ่ะมันไม่ใช่การที่ตัวมันเองอ่ะทำให้ฟอกขาวนะแต่ไอระเหยของมันหลังจากโดน UV แล้วต่างหากที่มันจะขาวพอครบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการเอามันยัดใส่ในซอง แบบนี้อึ๊บ แล้วก็ กลิ่นมันเป็นน้ำยาหมักผมมันจะหอมๆหน่อยนะฮะ เช็ดตรงนี้นิดนึงมันเลอะ อ่ะฮะ จากนั้นเราก็ทำการซีลปิด มัน ปิดให้สนิทนะฮะ เพื่อให้อากาศมันไม่ออก นะครับ แม็กเลยแล้วกัน แม็กก่อนแม็กด้วย แล้วก็ อัดอย่างนี้เลยนี่อัดอย่างนี้เลย แล้วก็ ซีลครับ อ่าฮะ โอเค ให้มั่นใจว่า กลิ่นมันจะไม่ออกเนาะ หน้าหลังไปเรียบร้อยแล้วแล้วเสร็จแล้ว แค่นี้แหละเราก็เอามันไปตากแดดนะครับและทิ้งไว้เป็นเวลา1วัน2วันเต็มๆเลยนะในวันที่แดดแรงๆมันจะช่วยได้เยอะเลยนะฮะ แล้วทำอย่างเงี้ยซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ความขาวที่อยู่ในระดับน่าพอใจ โอเคพร้อมเนาะ มาดูกันนี่ ไอ้น้ำเกาะขนาดนี้เดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันก่อนว่า1วันเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดสมมติมันใช้ได้ก็ แปลกแล้วแหละนะมันไม่น่าจะใช้ได้ในวันเดียวนะ กลิ่นนี่ลอยมาเลย แวบ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำเป็นเล่นนะเฮ้ย มันได้ผลอะ แต่ว่าตอนแรกผมนึกว่าจะไม่ได้ผลขนาดนี้ อ่ะ เทียบดิ เฮ้ย เนี่ยผมให้ดูเลย สีใกล้กันมากอ่ะเดี๋ยวผมเอาไฟสีเหลืองออกก่อน อ่ะ ให้มันขาวหมดเลยนะนี่ ไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชมครับ มันค่อนข้างขาวขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยอะซีกหน้าใช่ไหมเนี่ยส่วนซีกหลังอะยังไม่ค่อยโดนแดดนักอะมันจะมี ความตุ่นๆนิดหน่อยใช่ไหมแต่ว่าซีกหน้าเนี่ย ผมตากแดดไว้แค่วันเดียวเท่านั้นเองอะ ขาวใสขึ้นมาเหมือนโทนเดียวกันเลยเนี่ยอย่างขาอย่างเงี้ย ได้เลยนะเนี่ย ว้าว ไม่น่าเชื่อ ได้ ถ้างั้นถือว่าวิธีนี้ได้ผลดีกว่าที่ผมคาดไว้นะฮะแล้ว เดี๋ยวผมจะไปตากอีกวันหนึ่งวันพรุ่งนี้เนาะให้มันมีซีกหน้าซีกหลังจะได้ปิ้งย่างไก่ได้ เสร็จแล้วคุณผู้ชมนี่ ผ่านไป2วันไหนๆ2วันแล้วทำมัน2ตัวซะเลยเนาะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันดีกว่าอึ๊บ คนที่1ออกมานะครับแล้วมันก็จะเป็นคราบๆหน่อยเนาะเดี๋ยวผมไปล้างน้ำอีกทีหนึ่งนะหลังจากปิด record แล้วแต่ตอนนี้ ขอเอามาให้ดูก่อน แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง ตอนแรกเนี่ย ตัวนู้นเหลืองกว่าตัวนี้พอผ่านไปวันหนึ่งตัวนี้ดันเหลืองกว่าตัวนู้นละก็เลยเอา2ตัวมาทำพร้อมๆกันเลยแล้วก็ เทียบกับตัว original ไม่ใช่ตัว original นะตัวที่เป็นมือหนึ่งแกะออกมาจากกล่องนะ นี่อ่ะเทียบกันเลยนะครับเอาล่ะ เทียบ2คนนี้ก่อนนี่ ดูดีๆนะ มีความใกล้เคียงมากถึงมากที่สุดแล้วตอนนี้นะครับด้านหน้าด้านหลังอันนี้ขาวขึ้นเกือบจะแบบ คือดูเผินๆดูไม่ออกแล้ว นะ อันนี้ดูไม่ออกแล้วอุ้ยขอโทษชนใหม่ อันที่2เลยอ่ะนี่ เหมือนกันนะฮะค่อนข้างขาวแบบรับได้เหมือนกันเลยเนาะเดี๋ยวนะมันผมเอาไฟเหลืองออกก่อนอ่ะ สีมันจะตุ่นๆเนี่ยนะแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมว่ามันขาวพอๆกันแล้ว นะครับโดยสรุปก็คือวิธีนี้ใช้การได้ครับอ่ะแปะไฟกลับเข้าไปใหม่ วิธีนี้ใช้การได้ครับคุณผู้ชมครับใช้ Hydrogen peroxide จากครีมหมักผมหรือว่าจะเป็น Hydrogen peroxide แบบน้ำก็ได้แต่แบบน้ำใช้ยากเนาะใช้แบบครีมดีกว่า นะฮะและชโลมให้ทั่วครั้งก่อนนะผมใช้มือนะแล้วมือพองไปหมดเลยมันไม่ได้ทำอันตรายขนาดนั้นแต่ว่าจะแสบๆคันๆเพราะนั้น พอเป็นวันที่2เนี่ยผมเลยใช้แปรงสีฟันนะครับ ละเลงแทนนะซึ่งจะ save มือมากกว่านะครับก็ระวังหรือถ้าเกิดสมมติใครอยากใช้มือจริงก็สวมถุงมือแล้วกันนะครับ เอาละเรียบร้อยรู้สึกพอใจกับผลงานมาก ขอบคุณมากครับผมที่รับชมนะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับการแก้โมเดลเหลืองๆของเพื่อนๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ